ถูกรางวัล 12 ล้านบาท เพียงจุดธูป 16 ดอก กับเงิน 9 บาท พลิกชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์หากใครทำครบทุกขั้นตอน เตรียมรับทรัพย์ก้อนโตได้เลย ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ เคล็ดวิธีนี้ต้องขอบอกเลยว่าทำแล้วเปลี่ยนชีวิตอย่างแน่นอน แต่ก็ต้องขอบอกว่า นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย หากใครในช่วงนี้รู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ทำอะไรก็มีแต่เรื่องราว ปัญหาเข้ามาให้วุ่นวายทำให้สับสนทำอะไรก็ติดขัดไปหมด มีแต่เรื่องเดือดร้อน การงานก็ไม่ราบรื่น การเงินก็ติดขัด แถมยังมีหนี้สินล้นพ้นตัว อยากให้ลองทำตามวิธีนี้ดู เพราะทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ ขอให้เรามีสติ ความเชื่อมั่น และความศรัทธา ปาฏิหาริย์ย่อมเกิดแก่ผู้นั้นอย่างแน่นอน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เพราะจะทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นทันตาเห็นอย่างแน่นอน อะไรที่ว่าไม่ดี ใครที่ไม่เคยมีโชคลาภ ไม่เคยถูกลอตเตอรี่ ถูกหวย ก็จะมีโชคลาภเข้ามา อะไรที่คิดว่าไม่ผ่าน ไม่สำเร็จ ก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก จึงอยากมาบอกกล่าว เป็นเคล็ดวิทยาทาน ให้กับทุกท่านที่มีความเชื่อมั่น และมีความศรัทธา ได้สมหวังดังปรารถนากันทุกคน ดังเรื่องราวของแม่ค้าขนมหวาน ที่อำเภอขุนหาญ ที่เธอได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง รับเงินไป 12 ล้านบาท โดยเธอได้เล่าว่า ก่อนหน้าที่ตนจะโชคดี ตนได้รับคำแนะนำจากอาสาว ที่ได้บอกไว้ว่า หากอยากโชคดี ให้จุดธูป 16 ดอกกลางแจ้ง และนำเงิน 9 บาทไปฝังดินไว้ เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้มีโชคลาภเข้ามาหา หลังจากที่ได้ทำพิธีดังกล่าวไปแล้ว เมื่องวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ตนได้ถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวตรง ได้รับเงินรางวัลประมาณ 10,000 บาท จากนั้นช่วงประมาณวันที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ตนได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จากยายคนหนึ่งที่นำเอาสลากกินแบ่งรัฐบาล มาเดินเร่ขายที่หน้าบ้าน โดยตนได้ซื้อมาจำนวน 24 ใบ ส่วนการที่ได้เลือกซื้อฉบับที่ถูกรางวัลนั้น เนื่องจากตนนั้นชอบเลข 045 เพราะว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์และคิดว่าหมายเลขที่ออกรางวัลแล้วหมายเลขนั้นมักจะวนเวียนมาออกใกล้เคียงกับหมายเลขที่เคยออกรางวัลไปก่อนหน้านี้เห็นไหมครับว่าเคล็ดลับวิธีนี้มีคนลองทำแล้วได้ผลมาแล้วผู้โชคดีคนต่อไปจะเป็นใคร ก็ลองตั้งใจมาทำตามวิธีนี้ดูนะครับโดยขั้นตอนมีอยู่ว่าให้เราเตรียมธูปหอม16ดอกเทียนขาว1เล่มเงินเหรียญ9บาทน้ำเปล่า1ขวดผลไม้แล้วแต่ความสะดวกในการจัดหาของแต่ละคนเลยนะครับจะเป็น1อย่าง3อย่าง5อย่าง7อย่าง9อย่างตามสะดวกเลยนะครับแล้วก็จะมีผ้าขาวไว้ปูวางของ1ผืนเมื่อเราเตรียมของได้ครบแล้วให้เราหาที่กลางแจ้งในบริเวณพื้นที่บ้านของตนเองนะครับหาจุดที่เป็นพื้นดินขอย้ำว่าทำพิธีในพื้นที่บริเวณของบ้านตัวเองเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นให้ปูผ้าขาววางถาดผลไม้และของทุกอย่างบนผ้าขาวจุดธูปเทียน16ดอกแล้วเริ่มทำพิธีขอให้มีสติมีสมาธิให้มากๆนะครับอย่าทำแบบส่งๆขอไปทีขอให้ตั้งใจทำด้วยความเคารพและสำนึกผิดจริงๆและเมื่อจิตนิ่งเป็นสมาธิแล้วให้ตั้งนะโม3จบแล้วตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญครูบาอาจารย์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อันมีองค์ประถมเป็นต้นพระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดาคุณมารดาพ่อเกิดแม่เกิดพ่อซื้อแม่ซื้อในทุกภพทุกชาติและเทพเทวดาที่คอยคุ้มครองดวงจิตกายสังขารของตัวข้าพเจ้าทุกๆพระองค์รวมทั้งองค์มหาเทพมหาพรหมมหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายใน19ชั้นฟ้า16ชั้นพรหม15ชั้นดิน14ภูมิบาดาล21ภูมิพระแม่ธรณีพระแม่คงคาแม่พระเพลิงพระพลายที่ข้าพเจ้าได้อาศัยและยืนอยู่นี้พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าคุณนายคุณและเข้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติที่เคยผูกพันกันมาในอดีตให้มารับฟังการขอขมาและขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิดจากนั้นให้กล่าวตามนี้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล วันนี้ข้าพเจ้าได้น้อมนำผลไม้พร้อมเครื่องบูชาสักการะมาขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอภัยโทษ ยกเว้นโทษ อาโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า ในกายสังขารนี้ด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรกับข้าพเจ้าอีกต่อไป บัดนี้ข้าพเจ้ารู้สึกผิดและสำนึกในกรรมนั้นแล้ว ด้วยใจจริง และได้จัดเครื่องสักการะบูชา น้อมมาขอขมาต่อหน้าท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายโปรดรับ และขอทุกท่านโปรดเมตตา ถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้า ได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยพลังแห่งพุทธานุภาพ พระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และด้วยญาณบารมี แห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ องค์มหาเทพ โปรดเมตตา และประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และขออัญเชิญทุกๆท่าน ทุกๆพระองค์ พระแม่ธรณี โปรดช่วยเปิดทาง เปิดแสงสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า นับแต่บัดนี้วินาทีนี้ ตอนนี้จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป มีโชคลาภเข้ามาทุกทิศทุกทาง มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ได้มีปัจจัย ในการสร้างสมบุญบารมี ในภพชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้า ได้พบแต่คนดี มีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรม ได้เข้ามาช่วยเหลือ ชี้ทางสว่างที่ดีให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 หลังจากนั้นให้เราขุดดิน แล้วเอาเหรียญ9เหรียญใส่ในหลุมที่ขุด แล้วกลบดินปิดให้เรียบร้อย แล้วปักธูปลงไป ตรงหลุมที่เราฝังเหรียญไว้ แล้วให้เราตั้งนะโมสามจบอีกครั้ง แล้วท่องคาถาดังนี้ พร้อมกับเทน้ำลงดินไปด้วยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปะโตเมตังปะราชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพจงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิดสาธุสาธุสาธุจากนั้นให้ใช้มือตบไปที่พื้นดิน3 ครั้งเพื่อเป็นการบอกกล่าวต่อพระแม่ธรณีขอให้ทุกท่านที่ได้ทำจนครบทุกขั้นตอนด้วยใจที่เป็นสมาธิและด้วยความสำนึกที่เราเคยทำผิดพลาดมาจงมีแต่ความโชคดีร่ำรวยเฮงเฮงและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยสาธุ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ